แก้แดดร้อนๆ เอ้ย มีแฮงยาวๆ มากินนะครับ เอาละพี่น้อง ได้โอกาสลำลาวาจากนะครับพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ คำใดบ่สุภาพ วาจาใดบ่ม่วน ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณครับ ร่ำรวย ร่ำรวยทุกท่านทุกคนครับ มาเม้นมาแชร์ มาติชมนะพี่น้องว่าเป็นแนวใด ขอบคุณ ขอบคุณครับผม เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนครับ ร่ำรวย ร่ำรวยครับผม พี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่ง ลาบเป็ดต้มเครื่องใน ผักกระโดน ส้มผัก ส้มผักบั่ว คักขนาดพี่น้อง ม่วงสุกเบิดแล้ว <laughs> แซ่บๆ นำกันพี่น้อง กินเบิดแล้วล่ะ อิ่มเรียบร้อยแล้ว อิ่มทุกท่านทุกคนแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องครับ มาเบิ่งมาแยง เป็นกำลังแรงใจให้นะครับเด้อ ร่ำรวย ร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนครับผม อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์ ฝากพี่น้องกดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เอาละครับ ลำลาพาจาก อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกท่านครับ ไปละครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับผม พี่น้องได้หยังกินแลงเนาะ โอ้ นัวหัวม่วนนำกันนะพี่น้อง มาโซเล <laughs> มาโซเลกันพี่น้อง ว่าเป็นแนวใด โซเลกันว่าเป็นแนวใด ไปครับ บ๊ายบาย อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ กำลังจะต้นฮ้าน พี่น้องมาอีก <laughs> ติดต้นบ่ทันได้ พี่น้องมาอีกแล้ว หนังท้องตึง หนังตากะหย่อนแล้วพี่น้อง ตาเริ่มปือปือเข้าแล้ว
อย่าไปใส่
หือ
อย่าไปใส่
ตาก็เริ่มปือเข้าปือเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย ฮ้อน พี่น้องเป็นจั่งใดน้อ ฮ้อน ฝนตก พี่น้องทางใดฝนตกแหน่บอกแหน่เด้อ บอกมาตกทางลำลูกกาแหน่ ลำลูกกานี่บ่ต้องห่วงเลย ถามว่าฮ้อนบ่ ไม่
ไม่ปฏิเสธ
ไม่ <laughs> ตัวไหม้หมดแล้ว
ไม่
<laughs> ถามฮ้อนบ่ ไม่ ตัวไหม้หมดแล้ว <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องป้องปายครับผม ร่ำรวย ร่ำรวยกันทุกคนนะครับเด้อ ขอบคุณสี่ท่านเข้ามาใหม่ครับ กับข้าวเฮา จะให้เบิ่งกับข้าวเฮาพี่น้อง กับข้าวอิ่มแล้วล่ะพี่น้อง มาเว้านัวหัวม่วน มาโซเหล่กันก่อนจักคราว ก่อนสิโตนฮ้าน ลาบเป็ด กับข้าวเฮาก็ได้ ลาบเป็ด ต้มเครื่องในขมๆ เอาละครับผม อำลาพาจากเนาะครับเนาะ อยู่ดี